สารสำคัญ สารจากปู่ใหญ่ หลวงปู่เทพโลกอุดร สถานที่หลบภัยพิบัติตามพยากรณ์ สถานที่หลบภัยพิบัติ จากการที่ข้าพเจ้าได้ไปประสบกับสถานที่ที่เคยไป และจากการเข้าฌาน ได้พบสถานที่อันปลอดภัยจากภัยพิบัติอันมีรัศมีพุทธธรรมไพศาล สถานที่นั้นอาจจะเคยเกิดภัยอยู่ในประเทศที่มีภัย แต่สามารถช่วยได้ในขณะมีภัย โปรดพิจารณาด้วยหลักสิบประการของพระพุทธเจ้า สถานที่แรก วัดฟอกวงซาน ประเทศไต้หวัน ข้าพเจ้าเห็นพระยูไลมีแสงอันอำไพมิประมาณ ผู้เข้าถึงพระยูไลบริเวณรอบภาวนานาม ย่อมพ้นภัยในขณะน้ำท่วมฟ้าผ่า สถานที่ที่สอง วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ เห็นว่ามีภัยมหาศาล แต่พอเกิดภัยอันใหญ่หลวง พระธาตุจะปรากฏอภา สถานที่ที่สาม บุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย จากที่เห็นนิมิต จะเห็นพระพุทธาที่สถิต ณ มหาวิหารแห่งนั้น เกิดแสงศักดิ์สิทธิ์ทั่วบริเวณ ทั่วเขตปฐพีธรณีนี่นี้ มนุษย์ผู้แสวงบุญจักพ้นภัย จักมีฤทธิ์ จักเห็นสิ่งนี้โดยอัศจรรย์ สถานที่ที่สี่ ไดโงะฮนซน แห่งวิหารธรรม ประเทศญี่ปุ่น จักเกิดแผ่นดินสั่นไหวทั่วเขต ผู้ศรัทธาจะเห็นไดโงะฮนซน เผยธาตุธรรม แสงเรืองรอง แห่งสัทธรรมปุณฑรีกสูตร สถานที่ที่ห้า พระโพธิสัตว์กวนอิม ภูทั่วซาน ประเทศจีน จักบังเกิดโพธิสัตว์ สำแดงอภินิหารคุ้มครอง ผู้มา นับได้มีถ้วนเลย สถานที่ที่หก สถานที่ประสูติ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวนลุมพินีวันประเทศอินเดีย จักเกิดแผ่นดินไหวไปทั่ว ขอระลึกถึงพระพุทธเจ้า ย่อมดับภัยได้ทั้งหมดทั้งมวล สถานที่ที่เจ็ด ต้นมหาโพธิ์ศรีลังกา จักเกิดอภินิหารพุทธสารีริกธาตุทั่วแดนจะมารวมกัน ผู้ศรัทธาปฏิบัติย่อมได้รับการคุ้มครอง สารสำคัญจากหลวงปู่เทพโลกอุดร มวลมนุษย์ภัยพิบัติน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหว มนุษย์ที่ดีถึงจะรอดหมู่ชนควรทำดีให้มนุษย์มีการปฏิบัติ มวลชนทุกหมู่เหล่าต้องปฏิบัติ พระเจ้าผู้สร้างโลกมองเห็นมวลมนุษย์กำลังจะทุกข์ยากล้มหายตายจาก เวลานั้นใกล้เข้ามา มวลมนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้ จงทำตัวเองให้ดีจงมีจิตที่ดีจะรอดพ้น ไม่มีใครช่วยใครได้ แผ่นดินจะกลืนกินมิรู้สิ้นชีวิตเท่าใด ผู้ที่จะรอดปลอดภัยต้องอยู่ในศีลธรรม พึงรักษาชีวี อย่าคิดว่าตายแล้วดีกว่าอยู่ต้องอดทนผู้รอดจากภัยพิบัติคือผู้ที่ต้องอยู่ต่อเป็นผู้ที่ต้องช่วยกันปรับสภาพจากเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นแต่กว่าจะถึงตอนนั้น มนุษย์ก็แสนสาหัส ทุกข์ยากอดอยากยากไร้ปางตายไร้ความทรงจำก็มีเพราะขาดการเตรียมด้วยความไม่รู้ มนุษย์ต้องพบวิบากกรรมชีวิตทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกลำบาก มนุษย์เป็นผู้ทำทุกสิ่งด้วยมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่มีไม่ใช่ใครที่ไหนทำ เวลาใกล้เข้ามาทุกขณะความตายกำลังเข้ามาใกล้ตัว ก่อนถึงเวลาก่อนถึงวันนั้น มนุษย์ผู้ซึ่งกระทำการทำลายมนุษย์ด้วยกัน มันต้องพินาศเช่นกัน การกระทำของมันผู้นี้ ทำให้มนุษย์จำนวนมากมายสิ้นชีวิตคล้ายใบไม้ร่วง มันหวังว่าจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินทั่วโลกแต่แล้วความหายนะเข้ามาครองแทน ความพินาศเต็มไปหมดความหวังย่อยยับปัตภีเต็มไปด้วยเลือดศพกาดเกลื่อนเลือดทาแผ่นดินชีวิตสูญสิ้นสิ้นไร้ผู้คน มีแต่ ที่เห็นชัดความดับสูญครั้งใหญ่ ของมวลมนุษย์และสัตว์ในโลก ความตายเป็นผู้ชนะผู้แพ้คือผู้กระทำความชั่วร้าย ผู้ที่ตายทั้งหมดเป็นผู้โชคดีกระนั้นหรือ ผู้ที่รอดเป็นผู้โชคดีกระนั้นหรือมิใช่ทุกอย่างคือกฎแห่งกรรมวิถีแห่งกรรมมาจากที่ใด ทำไมมวลมนุษย์จึงต้องรับความดับสูญ เพราะชีวิตกับความตายเป็นสิ่งที่คู่กัน ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่มีทางหนีพ้น โอกาสผู้ที่รอด หมายถึงผู้อยู่ต่อ เพื่ออนาคตโลก ผู้ทำลายดับสิ้นสูญ โลกร้อนระอุมีแต่ไฟ เถ้าถ่านท่วมท้นแผ่นดิน น้ำเป็นพิษ สารเคมีท่วมท้น เชื้อโรคสารพัดชนิด กัดกินผู้คน ผู้ที่รอดแสนสาหัส ทุกข์ยากรอความตาย ผู้มีบุญจะออกมาช่วยรักษาชีวิตผู้คนมากมาย จะรอดชีวิตจากโรคร้าย การรักษาไม่ต้องใช้ยา เป็นวิชาไม่มีใครรู้จัก คนผู้นี้รักษาผู้คนไม่หวังสิ่งใด เพราะเป็นหน้าที่ก่อนเกิด การรักษาไม่ต้องพาพบ ตัวผู้ป่วยอยู่แห่งใด รักษาได้ไม่ต้องมา ถึงเวลาไม่ต้องค้นหา โรคก็จะหายเอง เศรษฐกิจตกต่ำต้องการผู้แก้ไข ทั่วโลกขาดอาหาร น้ำตาเนืองนอง ศพลอยฟูฟ่อง เพราะน้ำหลากมา น้ำตาไหลริน ไม่มีใครได้กินอิ่ม มีแต่ความทุกข์ ความเศร้าโศกครอบคลุม คนทั่วโลกไม่ต่างกัน ทุกที่มีแต่ความเศร้า การสูญเสียของมวลมนุษย์ แต่ก็มีบางประเทศฟื้นตัวเร็ว การฟื้นตัวของกลางประเทศรวดเร็ว เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศที่เคยยิ่งใหญ่สูญเสียหนัก การพัฒนาเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ช้า ทุกอย่างจึงกลับกัน ประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจ กลายเป็นผู้ยากไร้ แทบไม่น่าเชื่อ เคยมีเงินเหลือเฟือต้องฝืดเคือง ยิ่งกว่ากินเกลือ โลกไม่พ้นวิกฤต ความทุกข์จังครองเมือง ผู้อ่อนแอจะไม่รอด อากาศหนาว หิมะถล่ม น้ำแข็งละลาย น้ำป่าหลาก ความทุกข์ยากทับถม คนตายเพราะความหนาว ทุกข์ทับถมทวี กว่าจะรู้ความดื้อรั้นความเชื่อยาก ทำให้มนุษย์ได้รับบทเรียน แต่ไม่เข้าใจ เพราะความตายมาเร็วเกินไป ไม่ทันรู้ตัว มนุษย์ไม่ทันได้คิด ไม่มีโอกาสเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะไม่บรรลุธรรม ต้องมีชะตากรรม เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ ทุกชีวี ผู้รู้เหตุการณ์ รอเวลามีน้อย ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นใจคิดว่าไม่เกิด จึงเตรียมตัวไม่พร้อม อาหารไม่พอ น้ำดื่มไม่มี หมอก็ป่วย คนไข้มากมาย โรคที่เป็นก็หายาก ผุพองทั่วร่างกาย โรคร้ายทั้งสิ้น ก่อกินร่างกายกัมมันตภาพรังสี สารเคมี เชื้อโรคมากมี ทำร้ายร่างกาย อาหารเป็นพิษ ยาปฏิชีวนะ ช่วยไม่ได้ โรคระบาดทุกหย่อมหญ้า ชีวิตร่วงเหมือนผักปลาไม่มีเวลา มีแต่ชีวิตที่สิ้นไป กว่าเถ้าจะมอด กว่าน้ำจะลด กว่าเชื้อโรคจะหมดสิ้น ชีวิตไปไม่รู้เท่าไหร่ ความอดทนต้องสูงสุด ไม่มีเสียงนกร้อง มีแต่เสียงโอดครวญ ความเจ็บปวดครองเมือง การครั้งนี้กว่าจะสิ้นสุด ไม่มีใครร่วงรู้ ความไม่แน่นอนเที่ยงที่สุด ทุกชีวิตกว่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์ สุดแสนลำบาก นอกจากผู้คนจำนวนหนึ่งยังรู้ เตรียมรับสถานการณ์ ผู้คนเหล่านั้นมีโอกาสเป็นผู้อยู่รอด ชาวโลกกว่าครึ่งโลกที่ล้มหายตายจาก ล้วนแล้วแต่กำฟ้าจะใสอีกครั้ง เมื่อฤดูฝนร่วงหล่น ละลายสิ่งต่างๆ ฝนจะชุ่มโชก สิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดี แต่ก็ต้องใช้เวลาพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาทุกประเทศต้องพัฒนา เหมือนยุคเก่าย้อนมา แต่เจริญรุ่งเรือง กลายเป็นโลกยุคใหม่ วิทยาศาสตร์ล้ำหน้า ชาวประชาหน้าใส คนที่เหลือจากเหตุการณ์ มีความคิดเปลี่ยนไป ไม่มีแล้วความคิดเก่าๆ ทุกอย่างเปลี่ยนไป แม้แต่ความคิดของคน เปลี่ยนแปลงไปหมด ลดทิฐิ จิตใจดี มีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแข่งแย่งชิงดี แทบสิ้นไป มนุษย์ จิตใจร้ายยังมีอยู่ ความเมตตาค้ำจุนโลก ทุกสางโศก ผู้มีเมตตาธรรมปรากฏ เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือกัน บำรุงรักษา ผู้มีจิตเมตตาเปิดชมหน้า แต่ไม่ปรากฏตัว ได้ยินแต่ข่าวร่ำลือไปทั่ว เพื่อนมนุษย์ทั่วโลกต่างยินดีชื่นชม เหมือนพระเจ้ามาโปรด คนทั่วโลกต้องการหมอรักษา หาหมอไม่ได้ โรคที่ระบาดไม่มีในตำรา และไม่มียาแก้โรคที่ระบาด ความตายมาเยือนชีวิตมนุษย์ ได้สำนึกกว่าจะรู้ตัว เกือบจะรู้ตัว เกือบตาย ผู้ที่ตายไม่ได้รู้ตัว สำนึกในบาป คนที่เหลือล้วนคิดได้ ความตายผ่านพ้นไป ผู้มีบุญช่วยเหลือผู้อื่นไม่กลัวเหนื่อยไร้การแบ่งชั้นทุกคนเสมอภาคความดีความพยายามผู้สร้างโลกไม่ปล่อยให้มนุษย์ทุกข์ทรมานสู้กับความตาย นิมิตหมายใหม่ประกอบกรรมดีและเว้นความชั่ว รักษาความดีอยู่ในศีลธรรมตั้งมั่นในการปฏิบัติ อย่าเห็นแก่ตัวทางสายกลางช่วยเหลือผู้อื่นจงมองตนเองอย่ามัวรอเวลาความว่างคือสุญญตา จิตตั้งมั่นปล่อยใจวางจิตเป็นหนึ่งมีสติ คนที่สามารถทำได้เช่นนี้ ทางสายใหม่คือการหลุดพ้น ผู้ที่ทำได้ไม่ต้องมาเกิดตามวัฏจักร ทางสายนี้มีมานาน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ผู้ที่รู้และเข้าใจ พยายามศึกษาผิดบ้างถูกบ้างเพื่อหาทางหลุดพ้นจากกิเลส พระเจ้าเบื้องบนเฝ้ามองดู ใครทำอะไรไม่รอดพ้นสายตา การกระทำทุกสิ่งอย่าง อยู่ในสายตา มีการบันทึก ผู้ที่รอดตายต้องมีจิตใจเข้มแข็ง อดทนต่อสถานการณ์ไม่ใช่ง่าย สิ่งที่เลวร้ายมนุษย์ต้องอดทนให้ได้ กาลเวลาผ่านไป ผลที่ได้รับต่างถูกทั่วหน้า จิตใจสำคัญที่สุดนั้นมาถึง สภาวะคับขัน ผู้เข้มแข็งจะรอดพ้น ความอดอยากความพลัดพรากคืบคลานเข้ามา ความลำเค็ญผู้คนโอดครวญ ชีวิตทุกผู้ทุกนามรอความหวังอย่าสิ้นหวังแต่ก็รอ สภาวะเช่นนั้นใครทนได้ยอดคน ชีวิตมืดมนยิ่งกว่าความมืด หนทางมองไม่เห็น สิ่งลี้ลับเริ่มปรากฏผู้คนแตกตื่น ได้ยินเรื่องราวอันมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์นั้นไม่เคยปรากฏตั้งแต่สมัยพุทธกาล มาสู่ยุคปัจจุบัน มนุษย์จะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนี้ ผู้ซึ่งไม่เคยได้พบเห็นความมหัศจรรย์ก็จะมีโอกาสได้เห็นมัน